สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคุณครูเสาวคนศิริพักษ์หรือคุณ Kru Tookta นะคะวันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะเรื่องการหาร เศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะเรามาฝึกร้องเพลงการหารเศษส่วนกันก่อนดีกว่าสาเหตุที่ต้องมีเพลงก็เพื่อว่าเผื่อเด็กๆจำเนื้อหาไม่ได้ ให้เด็กๆนึกถึงเพลงนะคะวิธีการร้องจะเหมือนกับเพลงช้างเลยค่ะ ร้องแบบนี้นะคะ หารหารหารการหารเศษส่วนแสนง่ายเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันเศษคูณเศษพลันมันการคูณเลขหารไม่วุ่นถ้าคุณเข้าใจนะคะวิธีการหารนะคะจะทำเหมือนกับเพลงเลยค่ะก็คือเปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะโดยที่เราเศษส่วนเปลี่ยนไปก็คือกลับตัวเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษนะคะก็คือใช้ส่วนกลับของเศษส่วนนะคะใช้เฉพาะตัวหารนะคะตัวมหารนะคะตัวตั้งคงเดิมนะคะเราไปฝึกทำกันเลยนะคะวันนี้นะคะจะเป็นการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะวิธีการทำนะคะโจทย์เขาให้มาคือเศษ4ส่วน5เศษ4ส่วน5คือเศษส่วนค่ะหารด้วย4นะคะก็คือจำนวนนับค่ะดังนั้นวิธีการทำนะคะเศษ4ส่วน5ค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวนะคะเศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันนั่นคือเศษ4จำนวนนับ4นะคะก็คือส่วน1นั่นเองฉะนั้นก็จะกลายเป็นคูณ1ส่วน4ค่ะ ทีนี้ตัดทอนได้ให้ตัดนะคะตัดระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ4เหลือ1ค่ะ4เหลือ1ค่ะนำแม่4มาหารนะคะเมื่อตัดต่อไม่ได้แล้วก็คูณเลยค่ะเศษเขาให้คูณเศษค่ะ1คูณ1ได้1นะคะ5คูณ1ได้5ค่ะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเศษ1ส่วน5นะคะต่อไปมาลองฝึกทำนะคะในข้อที่2นะคะเศษ2ส่วน7ค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะ6เฉยๆก็คือ6ส่วน1ก็จะกลายเป็น1ส่วน6ค่ะ ข้อนี้ตัดได้นะคะใช้แม่2ระหว่าง2กับ6ค่ะเหลือ1ค่ะเหลือ3ค่ะตัดต่อได้อีกไหมคะตัดไม่ได้แต่ไม่ได้เศษคูณเศษค่ะส่วนคูณส่วนค่ะ7คูณ3เป็น21ค่ะนี่ค่ะวิธีการทำนะคะเด็กๆจะเห็นได้ว่ามันง่ายนิดเดียวนะคะขอแค่เราฝึกลงมือทำนะคะนักเรียนที่ได้สูตรคูณนะคะก็คือจะไปได้ไวแล้วก็คล่องนะคะฉะนั้นฝากให้เด็กๆท่องสูตรคูณด้วยนะคะต่อไปมาดูวิธีการทำนะคะข้อ1นะคะในหนังสือเรียนหน้า41นะคะ วิธีการทำก็คือเศษ1ส่วน8ค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะจาก8เฉยๆนะคะ8ส่วน1ก็จะกลายเป็น1ส่วน8ค่ะ ข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ในกรณีแบบนี้นะคะ เวลาตัดต้องตัดตัวเศษกับตัวส่วนเท่านั้นนะคะ อย่าง8กับ8เนี่ยค่ะเป็นส่วนกับส่วนตัดไม่ได้นะคะ ตัดไม่ได้คูณเลยค่ะ1คูณ1ได้1ค่ะ8คูณ8ได้64ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน64ค่ะ ข้อนี้ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ ก็จะเท่ากับเศษ9ส่วน10นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไว เศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดได้ค่ะ3กับ9ใช้แม่3นะคะ เหลือ1เหลือ3ค่ะ ตัดได้ไหมคะ ตัดไม่ได้คูณเลยค่ะ เศษเขาให้คูณเศษค่ะ3คูณ1ได้3ค่ะ ส่วนข้างล่าง10คูณ1ได้10ค่ะ นี่คือคำตอบข้อนี้ค่ะ เศษ3ส่วน10นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ6ส่วน5ค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะ เศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดได้นะคะ6กับ10นะคะ เป็นเลขคู่นะคะ ใช้แม่2ค่ะ ตรงนี้เหลือ3ค่ะ ตรงนี้เหลือ5ค่ะ ต่อไปตัดได้ไหมคะ ตัดไม่ได้นะคะ คูณเลยค่ะ เศษเขาให้คูณเศษค่ะ ได้3ค่ะ5คูณ5เป็น25ค่ะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเศษ3ส่วน25นะคะ เป็นไงบ้างคะ พอจะทำได้กันไหม นะคะต่อไปมาลองฝึกทำอีกนะคะ ในข้อ3นะคะ ข้อที่3เศษ3ส่วน4ค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะ คูณ1ส่วน12ค่ะ ข้อนี้ตัดทอนได้นะคะ3กับ12ค่ะ เหลือ1หาร3ไหมคะ ตรงนี้เหลือ4ค่ะ ตัดได้อีกไหมคะ ตัดไม่ได้นะคะ ส่วนกับส่วนตัดไม่ได้นะคะ ฉะนั้นคูณได้เลยค่ะ เศษเขาให้คูณเศษค่ะ4คูณ4เป็น16ค่ะ ส่วนคูณส่วนนะคะ นี่คือคำตอบข้อนี้ค่ะ ต่อไปข้อที่5นะคะ เศษ7ส่วน11ค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะ เศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดได้นะคะ ตัด7กับ7ค่ะ เหลือ1ค่ะ เหลือ1ค่ะ ตัดได้อีกไหมคะ ตัดไม่ได้คูณเลยค่ะ ฉะนั้น1คูณ1ได้1ค่ะ11คูณ1ก็ได้11ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษ1ส่วน11นะคะ ต่อไปข้อที่6ค่ะ เศษ8ส่วน15นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไว เศษส่วนเปลี่ยนไปสลับกันค่ะ ข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ข้อนี้นะคะ ตัดไม่ได้ค่ะ ตัดไม่ได้คูณเลยค่ะ เศษเขาให้คูณเศษค่ะ ส่วนให้คูณส่วนค่ะ15คูณ5เป็นเท่าไหร่คะ เป็น75นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าเศษ8ส่วน75นะคะ เด็กๆ ต่อไปเรามาลองฝึกทำการบ้านนะคะ หน้า34ข้อ3นะคะ หน้า34ข้อ3ค่ะ วิธีการทำนะคะ 7ส่วน5ค่ะ ตัวตั้งคงเดิมนะคะ ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ห้ามเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเฉพาะตัวที่มาหารนะคะ ถึงจะกลับนะคะ กลับจากเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษนะคะ 7เฉยๆคือ7ส่วน1ก็จะกลายเป็น1ส่วน7ค่ะ ข้อนี้ตัดทอนได้ไหมคะ ตัดทอนได้นะคะ ตรงนี้เหลือ1ค่ะ นี่เหลือ1ค่ะ ตัดได้อีกไหมคะ ตัดไม่ได้นะคะ1คูณ1ได้1ค่ะ5คูณ1ได้5ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบเศษ1ส่วน5ค่ะ นี่คือวิธีการทำการบ้านนะคะ เด็กๆลองฝึกทำด้วยนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างอีกสักข้อนะคะ หน้า35ข้อ8นะคะ ข้อ8นะคะ วิธีการทำนะคะ ก็คือ12ส่วน25นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณฉับไวค่ะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน10ค่ะ ข้อนี้ตัดได้ไหมคะ ตัดได้นะคะ12กับ10ค่ะ เป็นเลขคู่ค่ะ ใช้แม่2นั่นเอง ตรงนี้เหลือ5ค่ะ12หาร2ก็จะเหลือ6ค่ะ ตัดได้อีกไหมคะ ถ้าตัดไม่ได้แล้วก็คูณได้เลยค่ะ ตัดไม่ได้ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนค่ะ ดังนั้นข้อนี้6คูณ1ได้6ค่ะ25คูณ5ได้เท่าไหร่คะ ได้125นะคะ นี่คือคำตอบของข้อนี้ค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบเศษ6ส่วน125นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ จะเห็นได้ว่าง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเด็กๆลงมือทำนะคะ ฉะนั้นฝากให้เด็กๆทำการบ้านด้วยนะคะ ด้วยตนเองนะคะทำการบ้านด้วยตนเอง เด็กๆฝึกทำค่ะ ถ้าฝึกทำบ่อยๆนะคะ จะเกิดความชำนาญนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมท่องสูตรคูณให้คล่องเลยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน